สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับสู่รายการ Money Biz นะคะ ประจำวันพุธค่ะ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ วันนี้พบกับคุณพิชยุทธ์และดิฉันชนิดาค่ะ
ใช่ครับผมมาติดตามหลากหลายประเด็นเศรษฐกิจกันนะครับมาต่อกันที่ สีสันนะครับในธุรกิจแวดวงบัตรเครดิตกันบ้างล่าสุดนะครับกรุงศรีคอน sumer เองก็เตรียมที่จะมีการผนึกกำลังกับกลุ่มเซ็นทรัลนะครับเพื่อเปิดตัวบัตรเครดิตใหม่ตั้งเป้าขยายฐานลูกค้ากรุงศรีคอน sumer อย่างต่อเนื่องครับ โดยทางด้านของคุณถากรปิยพันธ์นะครับประธานกรรมการกรุงศรีคอน sumer มีการเปิดเผยนะครับว่ามีการมองภาพรวมของการใช้จ่ายผ่านบัตรทั้งอุตสาหกรรมนะครับบอกว่ายังโตได้อย่างต่อเนื่องครับโดยปีนี้คาดว่าจะขยายตัวได้เล็กน้อยนะครับประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนเนื่องจากคนยังระมัดระวังการใช้จ่ายครับขณะที่ในส่วนของกรุงศรีเองมีฐานบัตรปัจจุบันอยู่ที่หนึ่งล้านบัตรนะครับเป็นบัตรเครดิต แปดถึงเก้า แสนบัตรนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีความร่วมมือทางธุรกิจระหว่างกรุงศรีกรุ๊ปและกลุ่มเซ็นทรัลนะครับเปิดตัวบัตรเครดิตใหม่นั่นก็คือบัตรเครดิตเซ็นทรัลเดอะวันและบัตรเซ็นทรัลเดอะวัน First Choice นะครับเพื่อจะให้สิทธิพิเศษนะครับพร้อมคะแนนสะสมสูงสุดสี่เท่าผ่อนชำระสินค้าหรือว่าบริการ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สอง เดือนนะครับทั้งในแล้วก็นอกเครือเซ็นทรัลซึ่งคาดว่าจะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายผ่านบัตรกรุงศรีให้เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องนะครับมั่นใจว่าจะสร้างการเติบโตตามเป้าได้ สาม ล้านบาทภายใน เจ็ดถึงแปด ปีหรือเพิ่มขึ้น สาม เท่าจากปัจจุบันครับ
เราแถลงการเปิดตัวของบัตร Central The One Card ใหม่ แล้วก็ Central The One First Choice ซึ่งแผนเองจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจที่อยากจะ เติบโต สาม เท่าตัว จากฐานบัตรที่เรามีอยู่นะครับภายในอีก เจ็ดถึงแปด ปีข้างหน้า ซึ่งก็ณปัจจุบันมีมีอยู่ประมาณหนึ่งล้านบัตรนะครับแบ่งเป็นบัตรเครดิตเนี่ยประมาณสัก แปดแสน ถึง เก้าแสน ใบนะครับเป็นบัตรของตัวเก่า Power Buy เอง ซึ่งเราจะเปลี่ยนไปเป็นบัตร Central The One First Choice เนี่ยอีกประมาณสัก สองแสน กว่าบัตรนะครับเพราะภายใน เจ็ดแปด ปีข้างหน้าเราก็หวังที่จะโต สาม เท่าไป แต่เรื่องฐานบัตรเนี่ยไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะครับแต่เราคิดว่าเราอยากที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ทำยังไงก็ได้ในการที่เราเข้าใจลูกค้ามากขึ้น อยากจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าของกลุ่ม Central Group ให้ได้มากขึ้น นั่นจะผ่านเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้ แล้วก็ผ่านไปยังตัวบัตรเครดิต หรือว่าบัตร Central First Choice ที่มีอยู่นะครับ
ทางด้านของคุณระวีพัวพรพงศ์นะครับท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสฝ่ายบริหารลูกค้าสัมพันธ์ของกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยก็เปิดเผยนะครับบอกว่าจากสิทธิประโยชน์ของทั้งสองบัตรนะครับคาดว่าจะช่วยเพิ่มยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตทั้งในและนอกเครือเซ็นทรัลได้มากขึ้นสอดคล้องกับแผนการดำเนินงานที่ต้องการจะมุ่งเน้นเพิ่มยอดขายนะครับจากช่องทางดิจิทัลทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ดันเป้ารายได้ในกลุ่มเซ็นทรัลปีนี้ให้เติบโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ถึง สามแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับจากระดับ สามแสนสี่หมื่น ล้านบาทในปีที่ผ่านมาครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ Money Biz ในคืนนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ